สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ก็คือเพื่อนๆทุกบ้านทุกคน มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ โชคดีตลอดเลยค่ะ มา ผู้ใดมีเวลาก็ นี่ค่ะ กาแฟดำค่ะ มื้อนี้ยังบ่ได้ออกไปอันนำสวนเลยค่ะ เพราะว่ามันลมแฮงๆ กรมอุตุเพิ่นบอกว่ามันมีมรสุมเข้า แล้วก็เพิ่นก็ให้ระวังนะคะ ถ้าบ่อันนั้นก็บ่ออกไปกันเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันลมแฮงนะ แต่ว่ายังบ่มีฝนลงเด้อค่ะเด้อ ก็คือสิมาอยู่ดอกเอื้อยว่า เพราะว่ามันลมแฮงผิดปกติไหมคะ กอไม้นำหลังเฮือนนี่ โอ้ย แฟนก็จามให้ฟังซะเลย โอนไปโอนมาอยู่ เสียงลมนี่วือหวาวือหวาอยู่ มา กินกาแฟค่ะ อยู่นำเนื้อเฮือนเด้อจ้ะเด้อ กาแฟต้มสุกใหม่ๆค่ะ กาแฟกับขนมปังเนาะค่ะเนาะ ขนมปังก็ใส่อันสตรอเบอรี่ แฟนเอื้อยอันโหยน้ำตาล เอื้อยยังบ่ได้โหย เอื้อยกินแบบเพียวๆเนี่ยค่ะเนาะ แซ่บเลยค่ะ มากินนำกันค่ะ โอ้ ร่วงถืกเสื้ออีก เอ้า ลงถืกข้างล่างอีกมื้อนี้ บ้า ถืกเสื้อเป็นสีอันนั้นเลย ต้องได้ซัก คนก็บ่ค่อยย่างนำอันถนนนะคะ แซ่บ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็กินกาแฟกับขนมปังใส่สตรอเบอรี่ค่ะ แซ่บ มีแฮงหอมปากค่ะ นุ่ม บางลูกมันสิออกหวาน ออกหวานอมเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ แล้วแต่ความชอบนะจ๊ะเด้อ ลางคนมันก็ใส่น้ำตาล แฟนเอื้อยนี่ใส่น้ำตาลกินหมดแล้วค่ะ หมดอันไวๆ นะ เอื้อยก็เพิ่งหมดไปก็ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาทักทายอันกินกาแฟนำเอื้อย Tutaphafan มื้อนี้ยังบ่ได้ออกข้างนอกค่ะ พากันแฮงอยู่นำเนอเฮือนนี่ ลมมันแฮงหลายข้างนอก เกิดเพื่อนๆมีความสุขนะคะเนาะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีทุกคนนะคะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ